เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการ Rik Cast Game นะครับผมวันนี้ก็จะมา รีวิวนะฮะแล้วก็ทำการ unbox นะครับผมความจริงรีวิวนี่ก็เล็กๆน้อยๆครับเท่าที่ข้อมูลเท่าที่ผมรู้นะครับผมเพราะว่าก่อนที่ผมจะซื้อนะครับผมก็อ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็นี่เลยฮะยังไม่ได้แกะอะไรแต่อย่างใดนะครับผมก็คงจะต้องเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าคีย์บอร์ดนี่จะมี story ที่ค่อนข้างจะอัดอั้นนะตามที่คลิปที่แล้วเลยครับผมคลิป ที่ไปรอดอนะครับก็เดี๋ยวจะรู้เลยนะครับว่ามันยังไงนะครับแล้วเชือกมันอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย โอ้เห็นแล้วใจจะวายว่ะเฮ้ยเห็นแล้วใจจะวายนะอันนี้ก็มี ใบเสร็จนะครับจากร้านที่ผมซื้อมานะครับผม ใช่เป็นการสั่งของออนไลน์นะฮะข้างในก็ จะมีนี่เลยนะผมมีปูปี้ปูปี้นี่อีกแล้วครับ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหลือเกินนะครับผมนี่ฟังเสียงคีย์บอร์ดนะ สุดยอดนะครับ ไร้กาดนะฮะไร้กาดโอเคครับผม Razer นะฮะ Blackwidow Chroma นะครับผม ก็มันจะเป็นโมเดลตัวเดียวกับปี 2014 นะครับ เอ๊ะใช่บอกว่าเออใช่นี่ครับผมสำหรับ Razer Blackwidow Ultimate นะครับ รูปทรงก็จะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าอันนี้เป็น chroma นะผม สีนี่จะแบบนะ เท่าไหร่วะ 16.8 ล้านป่ะ ใช่ป่าวะ เอออะไรนั่นแหละนะฮะ ก็และที่สำคัญนะครับผมเป็นคีย์ไทยนะฮะ แล้วของมันมาวันที่ 14 นะครับผมก็สดๆร้อนๆเลยฮะวันนี้วันที่ 20 นะผมเพิ่งจำหน่ายในประเทศเรา 6 วันเท่านั้นเอง 8 8 หรือ 6 วะ6 นะครับ ถูกแล้วนะฮะโอเคเราจะมาเริ่มการแกะกล่องนะฮะ เออเดี๋ยวนะเราจะบอกองค์ประกอบของกล่องกันด้วยดีกว่าว่ากล่องมันมีอะไรบ้างนะครับผม ส่วนทางแทง Razer นะฮะ Mechanical Keyboard นะครับผมเขาจะผลิตสวิตช์เป็นของตัวเองนะเป็น แบรนด์ gaming gear แรกนะที่ผลิตสวิตช์เป็นของตัวเองนะก็คือ Razer Switch นะซึ่งมี 2 สวิตช์ก็คือ Green Switch กับ Brown Switch เอ้ย Orange Switch นะฮะก็ผมไม่มีประสบการณ์การใช้ Mechanical Keyboard เลยนะไม่มีเลยนะผมแต่ว่าเท่าที่รู้มานะครับผม Green Switch ของ Razer เนี่ยเทียบเท่าของCherry MX นะฮะ Blue Switch นั่นเองนะผมไอ้ปุ่มฟ้าอะไรที่มันดังแก๊กแก๊กแก๊กอะไรเนี่ยไม่ใช่รีวิวแล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามั่วนะฮะ ก็นี่นะฮะ fully program switch นะผม แล้วก็พูดง่ายๆคือเราสามารถตั้ง macro ได้ทุกปุ่มนะครับ มี chroma นะครับผม backlighting ก็คือสี chroma นะฮะเป็นว่ารุ้งแบบว่าสี 16.8 ล้านสีนะครับผม แล้วก็มี อะไรเนี่ย อะไรว่า 10 key rollover เนี่ยอะไรสักอย่างแบบว่ากด 10 ปุ่มได้พร้อมกันนะผมอะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็มีเอา พอร์ต USB นะผมแล้วก็พอร์ตของไมค์นะไมโครโฟนแล้วก็หูฟังนะครับผมโอเคประมาณนั้นนะผมก็มีส่วนต่างๆของคีย์บอร์ดให้ดูนะจากนั้นก็เปิดกล่องนี่คงต้องระวังนิดนึงนะโอเคเปิดกล่องมานะเจออะไรแผ่นแท้อุ้ยอุ้ยเยี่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 ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโง่แล้วกูนี่โง่เองนะฮะโอเคครับผมมาแล้วแล้วก็วางกล่องไว้นะฮะ โอเค แล้วก็เอาคีย์บอร์ดตัวคีย์บอร์ดออกมาครับในกล่องจะมีอะไรบ้างครับผม นี่เราก็จะมีสายเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมดูคลิปหลายคนนี่ บางคนนี่ เป็นนาทีครับกว่าจะเอาสายออกมาได้นะ แต่ผมดูคลิปรีวิวมาเยอะไงครับ ก็เลยรู้ว่าสายนี่มันเก็บไว้ยังไงโอเคนะ ก็เป็นสายถักนะครับผมแข็งแรงทนทานนะเส้นใหญ่มากเลยนะถ้าเทียบกับอันเก่านะ เพราะว่ามันมีทั้งสาย USB port มี เขาเรียกอะไรนะ เป็น 3.5 มิลลิเมตรใช่ป่ะไอพวกอนาล็อกพวกนี้ครับเป็นหูฟังกับไมโครโฟนนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะตามสไตล์ Razer นะครับผมแพ็กเกจของเขาดีเสมอนะฮะ คือชื่นชมเลยนะ ก็จะมี อันนี้มันเป็นซองมาให้เลยว่ะ แม่งเอาเรื่องแล้วมันแกะไงวะเนี่ย โอเค แม่งแกะกล่องคีย์บอร์ดได้แต่แกะไอ้นี่ไม่เป็นนะฮะ โอเคมาแล้วนี่ นะผมก็จะมี นี่ฮะ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ขอแสดงความยินดีอะไรประมาณนี้ฮะ เป็นข้อความของ Razer ที่พยายามจะบอกเราอะไรประมาณนั้นนะผมอันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับพวก product ของเขานะฮะ พวกสินค้าต่างๆ นะผม และนี่ก็เป็น manual นะฮะ เป็นคู่มือการใช้นะครับผม ซึ่งก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซึ่งความจริงก็คีย์บอร์ดมันก็กดอย่างนี้ มันไว้กดนะฮะ ก็ไม่ต้องอ่านก็ได้นะ แล้วแต่นะครับผมเนาะคนที่จะอ่านนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันมีสติกเกอร์ป่าวะ มีดิ เออ นี่ไงสติกเกอร์นะครับผมก็สำหรับ chroma นะครับ อะไรที่เป็น chroma เนี่ยสติกเกอร์มันจะเป็นแบบว่ารุ้งๆครับ เหมือนลิเกอะไรประมาณนั้นนะฮะ เห็นป่าวะ ไม่รู้เห็นไหมนะ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันไม่ใช่สีเขียวนะฮะ มันเป็นสะท้อนแสงครับ รุ้งๆอ่ะ เคยเห็นรุ้งๆไหมเออ มันเป็นแบบว่าลิเกลิเกอ่ะ เออ อะไรประมาณนั้นตามงานวัดทั่วไปนะ สามารถเห็นได้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดนี่ไอ้เหี้ยแม่งกูก็ดูคนเดียวเลย ไม่ให้คนดูดูเลยเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ครับผมนะ ตัวเล็กนะ ผมว่าตัวก็เล็กนะผมอันนี้ก็ลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวก็ได้ฟังอีกทีฮะ คือคีย์บอร์ดก็ เป็น ผิวนะครับ ก็ดำด้านนะครับผม เป็นผิวแบบว่า มันคล้ายๆยางๆครับ มันยางๆนิดนึงนะครับผม ใช่ แต่ว่าดูทนทานมากนะ เป็นพลาสติกพลาสติกนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใสๆนะครับ เป็นพลาสติกใสๆนะครับผม แล้วก็มีโลโก้ Razer อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วข้างหลังก็ มี ตัว rubber นะฮะ ตัวยาง ตัวยึดนะฮะ ไอ้นี่นะครับผมว่าสามารถติดกับโต๊ะได้เผื่อแบบว่า hardcore นิดนึงแบบจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับคีย์บอร์ดมันจะได้ไม่ปลิวนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีขาตั้งนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับผม ก็แล้วแต่สไตล์เลย คีย์บอร์ดก็จะเป็นดังนี้นะฮะ ก็มีคีย์ไทยนะครับ ไม่รู้มันตรงป่ะนะ เออ คีย์ไทย มีคีย์ไทยด้วย คือขี้เกียจมานั่งพิมพ์สัมผัสเอานะ ความจริงก็พิมพ์ได้นะ แต่ว่าเกียจนะเห็นคีย์ไทยมันออกมาพอดีนะผมโอเค เดี๋ยวพวกสวิตช์อะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยเราไปดูในช่วงต่อไปกันเลยครับ มาดูส่วนการใช้งานกันบ้างนะสำหรับ Razer Blackwidow Chroma นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะหลังจากที่เสียบไฟไปแล้วนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์เริ่มต้นมาให้ก็คือการ Spectrum Cycling นะฮะคือการแบบว่าวนเฉดสีไปเรื่อยๆนะครับผม 16.8 ล้านสีนะโดยที่ทั้งคีย์บอร์ดนี้จะเป็นสีเดียวกันนะครับผมก็หน้าตาคีย์บอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะวัสดุก็อย่างที่บอกไปมันจะเป็นแบบพลาสติกนะครับผมที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับทนทานมากเลยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบหยาบๆหน่อยนะฮะด้านๆหน่อยนะครับผมซึ่งก็ดูดีนะมันดูเหมือนไม่ใช่พลาสติกไปเลยนะครับผมแล้วก็ ไฟค่อนข้างจ้านะครับเพราะว่า Razer ได้เอาแผ่นสะท้อนแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นแผ่นสีขาวๆครับสะท้อนมันจะช่วยในการสะท้อนแสงนะครับสังเกตได้เลยแบบมันจะมีแบบเหมือนมีไฟแบบลอดมาระหว่างข้างๆเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบเอ้ยมันเจ๋งไง ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะจะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะผมด้านบนนะฮะ F1 จะเป็นการ mute เสียงนะครับผมแล้วเพิ่มเสียงลดเสียงนะแล้วก็จะมีPlay Pause นะครับแล้วก็ forward backward อะไรประมาณนั้น F9 จะเป็นการ record macro แบบสดนะฮะ F10 ก็จะเป็น gaming mode F11 F12 ก็จะเป็นการเพิ่มแสงลดแสงนะครับผม Gaming Mode คืออะไรครับ เมื่อเราใช้ Gaming Mode นะตัวคีย์บอร์ดจะ disable ปุ่ม Windows นะครับแล้วก็ Alternate F4 กับ Alternate Tab นะแต่ส่วนตัวผมนะผมจะเก็บ Alternate Tab ไว้นะครับผมแบบว่าเวลาเล่นเกมอยู่แล้ว พับเกมมาต่อ Face Fan อะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ คือมันสามารถเลือกในตัวซอฟต์แวร์ได้ครับว่าจะ disable ตัวอะไรได้บ้างนะการจะใช้ฟังก์ชันข้างบนนี้นะครับผมเราจะต้องกดตัวฟังก์ชันตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ใช้เนี่ยครับผมอย่างเช่นนี่นะฮะ ตัว Gaming Mode ก็จะขึ้นนะครับผมพอผมปิดปั๊บปิดกดฟังก์ชันเปิดโอเคก็ปิดถ้ากดเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ทำอะไรนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ใช้เหมือนกันหมดนะฮะ แล้ว การเพิ่มแสงลดแสงนะครับก็ทำได้หลายระดับครับประมาณ 19-20 นะฮะนี่ก็กดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หมดนะครับ สามารถกดงี้แต่ว่าระดับท้ายๆนี่มันก็มันเหมือนกันหมดนะครับนะแบบว่ามันไม่ค่อยต่างกันหรอกเห็นไหมมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แต่หรือว่าสามารถกดค้างไปเลยได้ครับการกดค้างนี่ก็แนะนำนะเพราะว่า ผมขี้เกียจแบบว่าจะสุดก็ให้สุดไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้ฟังก์ชันGaming Mode นะฮะหรือว่าการ Record Macro เนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ขึ้นนะครับผมเป็นรูป Gaming Mode เป็นรูปปืนเนี่ยแล้วเป็นรูปตัว G นะครับผมก็มันคล้ายๆอารมณ์แบบว่าไฟส่องมาจากใต้น้ำแข็งครับแบบว่ามันจะเบลอๆหน่อยก็โอเคนะการกด Num Lock ก็เนี่ยฮะมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ Caps Lock นะครับ Caps Lock ก็จะเป็นตัว C ขึ้นนะฮะก็ ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับ Layout Keyboard นะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ Razer อยู่นะครับผมก็จะเป็นไฟตามที่ข้างบนมันเป็นนะอันนี้ก็จะเป็น Razer Green Switch นะฮะเรามาจะดูไฟชัดๆกันดีกว่านะครับผมก็ นี่นะฮะ Razer Green Switch ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วจะมีไฟ LED อยู่ข้างบนด้วยนะครับเห็นไหมเห็นแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมหน้าตาเห็นไหมครับข้างล่างจะมีแผ่นสีขาวรองอยู่ช่วยในการสะท้อนแสงนะครับ ก็ เดี๋ยวหา keycap แป๊บหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวเรามาใส่กันดีกว่า S นี่อยู่ตรงกลางมั้วะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะครับใส่ keycap นะฮะเรียบร้อยนะครับอันนี้คือสีแบบเต็ม max เลยนะครับผมโอเคก็จะลองมาฟังเสียงกันดูครับฟังเสียงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเสียง clicky sound นะครับ แบบว่ามันจะกิ๊ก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 หน่อยนะฮะก็ ระมัดระวังนะแบบว่าเล่นเกมอยู่กับแฟนอะไรประมาณนี้ ถ้ามันดังเกินนี้อาจจะโดนด่าได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ดิ ผมแบบมันกดมันดีฮะพิมพ์งานก็มันฮะ พิมพ์แชทก็มันเล่นเกมก็มันฮะ ก็ด้านข้างนะก็จะมี USB port 1 พอร์ตนะครับผมเป็น USB แบบ 2.0 นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีพอร์ตของไมโครโฟนกับheadphone นะครับ ประมาณนั้นเลย ก็ครบครันนะสำหรับเพื่อนๆที่ขี้เกียจแบบว่าอ้อมไปเสียบหลังเคส แต่ว่าเคสผมมันอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับผมก็คือแบบจะเสียบหูฟังผมก็ต้องแบบมันขี้เกียจเอื้อมไปตรงนู้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เลยเสียบตรงนี้เอาเลยง่ายกว่านะครับ โอเค เราจะมาดูส่วนของซอฟต์แวร์กันบ้างครับ นี่ฮะ Synapse 2.0 นะครับผมเราสามารถเลือกอะไรได้หลายอย่างฮะนี่คือการ customize นะครับผมแบบว่าปรับปุ่ม macro ไว้ด้าน ลืมบอกไปนะครับผมคีย์บอร์ดตัวนี้จะมีปุ่ม macro นะทั้งหมด 5 ปุ่มนะผมสามารถเซตเป็นอะไรก็ได้นะครับสำหรับ การแบบทำงาน CG หรืออะไรพวกนี้ After Effects นะครับผมสามารถตั้งคีย์ที่เราถนัดไว้ด้านนี้ได้เลยนะครับ น่าจะได้นะ ได้ดิเออมันเป็นปุ่ม macro นะแล้วก็เป็น fully นะครับผมสามารถปรับ macro ได้ทุกปุ่มนะฮะสำหรับ Razer Blackwidow Chroma ตัวนี้นะครับผมโอเค เรื่องการ Customize นี่ก็แค่นี้นะฮะแล้วก็มาส่วนของไฟกันบ้างครับผมไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ ก็ โปรไฟล์นี้จะสามารถมีหลายโปรไฟล์นะครับ สามารถสร้างมาใหม่ได้นะครับผมสามารถลบแล้วสามารถเขาเรียกว่า browse มาจากตัวเครื่องเราได้นะครับ สามารถไปโหลดได้นะแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็เนี่ยฮะ คือโปรไฟล์ไหนอยู่อันไหนแล้วก็กดฟังก์ชันแล้วตามด้วยเลข1ถึง0นะครับประมาณนั้นนะครับผมมันจะมีอยู่ 10 โปรไฟล์นะฮะก็ โอเคเราจะมาดูส่วนเอฟเฟกกันบ้างฮะเอฟเฟกที่เขาให้มาก็จะเป็น Spectrum Cycling นะครับผมเป็นการวนเฉดสีไปเรื่อยๆนะฮะสีจะแบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมเออจากเหลืองเหลืองไปไหนเหลืองไปเขียวอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค อันแรกขอเป็น custom ก่อนแล้วกันฮะ custom โอเคฮะอันนี้ คือเราสามารถตั้งได้เองนะ อันนี้เราไปดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยกดตรงนี้เอานะครับผมเนี่ยแล้วก็ สามารถตั้งเองนะอันนี้ขอแบบลองทำใหม่หมดเลยแล้วกันนะฮะโอเคแบบนี้นะ เดี๋ยว apply ก่อนนะ นี่ตอนแรกผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรโอเคผมอยากได้ปุ่ม A เนี่ยเป็นสีแดง เอาสีแดง หาสีแดงแป๊บเออสีแดงอยู่ตรงนี้นี่หว่าเนี่ยฮะ สีแดงทำไมมันไม่สีแดงอ๋อผมลืมกดตรงนี้ฮะ อ๋อแล้วทั้งคีย์บอร์ดก็จะเป็นสีเหลืองโอเคผมลืมกด apply ฮะประมาณนี้ก็สังเกตได้ว่าปุ่ม A เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ผมอยากได้ปุ่ม S เป็นสีแดง ผมก็กดตรงนี้นะครับผมปั๊บอยากให้แบบเป็นประมาณว่าเกม FPS อะไรพวกนี้ฮะ ประมาณนั้น โอเคเนี่ยประมาณนี้อยากได้ปั๊บกด apply ไปนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วสามารถตั้งได้ทุกปุ่มเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ๋งพอสมควรนะฮะสำหรับการ custom นะครับผมสามารถเอาไปหาปรับ ปิดปิดไปเปิดมาโอเคมา ส่วนต่อไปนะฮะก็คือ breathing นะครับผม breathing นี่ถ้าแปลตรงๆแปลว่าการหายใจนะครับผมสามารถปรับได้ 2 สีนะมันจะ สลับกันนะสังเกตนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวป้าแล้วก็สีแดงตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ ก็ สามารถ random เอาก็ได้นะครับผมแบบว่าอยากได้สีอะไรที่มันแปลกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้คือการ apply นะสีของคีย์บอร์ดเราเข้ากับอุปกรณ์อื่นที่มันเป็น chroma เหมือนกันนะ ซึ่งผมไม่มีเมาส์ไม่มีอะไรเลยนะเอาเป็นว่ามีแต่คีย์บอร์ดนะ brightness ตรงนี้เออใช่ตรงนี้ก็คือ การปรับแสงของคีย์บอร์ดนั่นเองฮะซึ่งสามารถ เขาเรียกอะไรสามารถปรับได้เองที่คีย์บอร์ดนะผมก็แนะนำให้ปรับตรงนั้นนะฮะอันนี้คือเอ้ยอันนี้ reactive ฮะ reactive คืออะไรครับผม มันจะตอบสนองทุกครั้งที่เรากดฮะตอนแรกก็จะไม่มีอะไรแล้วกดปั๊บปั๊บเนี่ยนะ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ครับเรากดปุ่มไหนมันก็จะแดงปุ่มนั้นอะไรประมาณนี้ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับผม อยากได้เป็น R สีส้มประมาณส้มๆหน่อยโอเคก็เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งสามารถปรับระยะเวลาได้ด้วยนะฮะเราอยากให้อันนี้มันนานใช่ไหมอันนี้เราลองแบบกลางๆดูปั๊บ มันก็จะ fade ดับเร็วกว่าอันเมื่อกี้หน่อยแล้วอันนี้ ปั๊บแป๊บเดียวมันก็ไปเลยนะ ประมาณนั้นนะครับผมเอฟเฟกต์ต่อไปนะ Spectrum Cycling นี่เหมือนเดิมครับผม Static Static ตัวนี้คือคงกระพันนะสีเดียวสีเดิมตลอดไปตลอดชาตินะครับผมมันก็จะไม่เปลี่ยนนะเหมือนคีย์บอร์ด LED ทั่วไปนะ มาตัวนี้เลยฮะไฮไลท์นะผม Wave นะครับผมอันนี้คือเอฟเฟกที่เขาใช้โฆษณาอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะเจ๋งดีนะฮะแบบว่ามันแบบนะมันก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวนไปวนมานะครับ ก็ สีก็ค่อนข้างสวยนะทำให้คีย์บอร์ดนี่ดูเด่นมากเลยนะ สามารถเปลี่ยน direction ได้นะผมจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่เห็นไหม เห็นไหมครับประมาณนั้นนะฮะโอเคครับผมเอฟเฟกต์ต่อไปนะ Ripple นะครับผม Ripple คืออะไรครับแบบว่า คล้ายๆReactive นะครับแต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ กดไปปั๊บมันก็จะแบบจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนแบบเป็นคลื่นน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยประมาณนี้ปั๊บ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  คือถ้าเล่นเกมหรือว่าทำอะไรที่มันกดทีละปุ่มแบบอะไรเงี้ย มันจะเท่มากเลยนะ แต่ถ้าเราเล่นแบบอะไรที่แม่งต้องกดรัวๆนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โหโอ้โหแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบว่ามันเหมือนไฟแลบอ่ะแบบมันก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเล่นแบบกดทีละปุ่มแบบเกมอะไรแบบนี้จะค่อนข้างจะเท่นะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับ Synapse 2.0 สำหรับ Razer Blackwidow Chroma นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะสำหรับไอรีวิวนะครับผมสั้นๆนะฮะบ้านๆของเรานะครับผมแล้วก็unbox เล็กๆน้อยๆนะฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ happy นะฮะแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมว่าผมพลาดไอ้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝาก Subscribe และไลค์แฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์นะหากต้องการติชมอะไรต่างๆนะฮะแค่นี้แล้วผมไปแล้วครับ